เป็นตัวตัวครับที่มันที่มันมันเหลือคลิปที่แล้วครับผมใส่เป็นตัวลงไป
Surprise, motherfucker.
เป็นตัวเลยครับ นี่ อือหือ อือหือ อือหื
Surprise, motherfucker.
อตอน เอ่อไส้เครื่องในเครื่องในกบครับเราจะทริปนี้เราจะ โอ้ เดี๋ยวไปเปล่า ผงชูรส โอ้ทั้งรสดีทั้งผงชูรสครับผมทั้งรสดีทั้งผงชูรสเลย เบาครับ